หนึ่งคนนะคะ หรือเพื่อนๆนะคะ ไม่สะดวกมาเรียนที่ชัยภูมิกิ๊กก็ยินดีไปสอนให้ถึงที่ร้านได้เลยนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้นะคะ ยินดีมากๆเลยนะคะ ทักมาพูดคุยกันก่อนได้เลยนะคะ วันนี้นะคะปล่อยเทคนิคดัดแบบไม่ใช้ความร้อนไม่ใช่การดัดเย็นไปด้วยนะคะ แล้วก็สอนม้วนลอนแนวตั้งและแนวนอนนะคะ คือสอนให้หมดเลยเทคนิคของกิ๊กนะทุกคนการตัดผมนะคะ การขึ้นทรงดัดวอลลุ่มนะคะ ขึ้นเหมือนกันทุกทรง แต่พอดัดออกมาแล้วไม่เหมือนกันนะคะ เป็นเทคนิคนะคะ การที่เรามีเทคนิคดีนะคะ มันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ กิ๊กนะคะใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของสามบวกและเชฟวี่นะคะ มีด้วยกันถึงสี่สูตรเลยค่ะ สูตรแอคต้าทะลุสารเคลือบนะคะ ถุงสีม่วงนะคะ สูตรผมแข็งแรงถุงสีเขียว ปานกลางถุงสีฟ้า อ่อนแอเคมีซ้ำซ้อนถุงสีชมพูนะคะ มีโกกน้ำและโกกครีมเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะรับโกกน้ำหรือโกกครีมนะคะ มีเทคนิควิธีการทำให้สามารถสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ น้ำยาสามารถยืดผมตรงถาวรได้ สามารถดัดดิจิตอลได้ สามารถใช้เทคนิค Mix and Match ดัดแบบไม่ใช้ความร้อน ไม่ใช่การดัดเย็นได้นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากดัดผมนะคะ ร้านกิ๊กนะคะ ชื่อร้านว่าร้านเสริมสวยกิ๊กบิวตี้ช็อปนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านวังวัด ตำบลกุดน้ำใส อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมินะคะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ การเรียนดัดผมแบบนี้นะคะ สามารถเข้าใจงานได้ง่ายขึ้น เพราะผู้เรียนเป็นผู้ลงมือทำเองนะคะ ทุกคน เมื่อไหร่ที่มีการลงมือทำนะคะ หรือการหัดทำนะคะ จะสามารถเข้าใจผลงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่ยังมีปัญหาเรื่องการดัดวอลลุ่มไม่เข้าใจการตัดแต่งทรงนะคะสำหรับการดัดวอลลุ่มไม่เข้าใจการลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่ร้านกิ๊กนะคะ เป็นการเป่าแห้งจบงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการไดรีบหนีบนะคะ หรือม้วนลอนเพิ่มเลยนะคะ ทุกคนผลิตภัณฑ์ที่ใช้ก็เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้านะคะ ของสามบวกและเชฟวี่นะคะ เพื่อนๆสนใจผลิตภัณฑ์นะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลย ใครที่ซื้อผลิตภัณฑ์กับกิ๊กไปนะคะ กิ๊กมีเทคนิควิธีการทำให้สามารถสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะร้านเสริมสวยนะคะ มีเยอะมากๆเลยค่ะ เราจะทำยังไงนะคะ ให้ลูกค้าเราจากร้านเรานะคะ กิ๊กจะแนะนำเพื่อนๆอีกหนึ่งอย่างนะคะ การทำคอนเทนต์ การสร้างตัวตนนะคะ ทุกคนเราจะได้ลูกค้านะคะ ใหม่ๆนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่ไม่เคยรู้จักเรานะคะ เราจะได้มีลูกค้าตลอดนะคะทำผมสวยแล้วนะคะ เราจะต้องทำการตลาดทำคอนเทนต์ให้สวยเหมือนกันนะคะ ใครที่มาเรียนยืดดัดผมวอลลุ่มกับกิ๊กนะคะ กิ๊กสอนทำคลิปวิดีโอนะคะ การถ่ายภาพนะคะ การทำคอนเทนต์ การสร้างตัวตนให้ด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยผลงานผู้เรียนลงมือทำเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โคเรียเอสเพิ่มฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีเทคนิคนะคะ ดีๆมาแนะนำอีกนะคะ